เอ้ยมาเลยเฮ้ยเฮ้ย จัดไปจัดไป
Nyampe nyampe pulau sama siapa?
จ่าย
Kagai batu sekali. Ya, kayak ini. Hei, baru.
ถูป้าถูป้าถูป้า ถูป้าเว้ยถูป้าเลยอย่าเต้ Lawita, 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 ya lebih ku lawita. เรื่องยาตายาตา หน้าบาลีนูมาเอ้ยอย่าเตอ
ได้ฟิวเลย โอ้นักเรียนมาลุก แค่นั้นนี่เลย โดยมานี่ มานี่ทำงานโดยโดยไปถึงโน่นเลย ทางเรือไม่ให้กูกูเอา แค่เรือไม่ให้ เรือไม่ให้กูเรือไม่ เออเอามา ไอ้เป็นร้านจะวะ เฮ้ย ตัวไอ้โก้ไอ้ตาไอ้ลุย เรือลงมา เรือสองปง เฮ้ย ว่าเสียยัง อะไร นี่กุ้ย รังดู ไม่อยากกันนี่ เล่นไม่ได้
จัดไปจัดไป
เอ้ย ยกรถเมื่อกี้หัวรู้ มาได้กับเกม
เออจับเพลงแล้ว อย่า สุปาสุปา เจ้ดีกว่า จัดไป จัดไปรีปาจักเนี่ยเต้ อะไรปาจักใจตายใจตาย อย่าได้อย่าได้ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ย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 จ้าจ้าอย่า เอออย่าเต้
เฮ้ยลุกขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ช่องว่างอยู่ช่องว่างอยู่ไม่ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ เอออย่าเด้อ ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้อย่าเด้ออย่าเลยอย่าลาเออ อย่าเด้อ เฮ้ยอย่าเด้อ เออเร่ Habis peng, habis peng, habis peng ada ada tahu. อย่าเต้อย่าเต้
เซอร์ห้าเลยทาวิกโซ่ เซอร์ทาวิกโซ่ สิบห้าเลยทาวิกโซ่
เออเบอร์ช้างอย่าไปกลัว อย่าอย่าเต้
เบรกเบรก
อย่าเต้ ลงคนเลยเอา มันเกินครับ มันเกินมันเกิน หนาเตอร์ ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสั่งครั้งเลยสั่งครั้งแล้ววะ รอรอรอ แหมทำรอก่อนทำรอก่อนโอเคจัดไป เรียบร้อยโอเคเรียบร้อย นี่ต้องช้างไว้ก่อนต้องช้างไว้ก่อน ต้องช้างไว้ก่อน กับผมจับมือก่อนจับมือโอเคจัดไป ไอ้เหี้ยอย่าเต้ โต้ไปไปจับมือจับตอมเดี๋ยวหัวเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวหัวใหญ่ ขวามือขวามือขวามือโอเคจัดไปเออประเพณีเรา อย่าทำเป็นเล่นไม่เดียน นี่ จัดไปจัดไป ไอ้น้องมึงจับจับดีๆนะสิ ดีกว่าดีกว่า จัดไปจัดไป เฮ้ เฮ้ ถ่ายอะไรแค่คิดสักหน่อยนะ งี้ชัดดิ
ถ้าแบบนี้จัดการเลยไหม จัดการเลยไหม จัดการไฟนี่เลยไหม
นี่ต้องถ่ายอย่างนี้สิ รอรอคอยนานแล้ว เฮ้ย ไปไหนว นี่ ว้าไปดูกันนะ โอ้ย มาอยู่เฉยข้างนั่งเดียวเออใช่ ตรงกูตรงหนังเอ็กไอ้สูฟ้าไอ้เหมือนเลย เหมือนเลย โอ้รอมากรอรอดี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  อ่าฟูดึกฟูดึก สวัสดีฟังฟังลุงยิ่งแล้ว ว้าวรอจังเลยฮะ อ้วนอ้วน อ้วนเหมือนกันแล้ว อืม แหกโค้งแหกโค้ง อันนี้
ไปรุ่นอย่างนั้นเลย
เออ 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 หยุดเลย เออนั่นแหละนั่นแหละเออ ไอ้แรกไอ้รัดนะไปเลยใช้ใช้เลยใช้เลย
เออ